สวัสดีค่ะวันนี้เราจะไปซื้อของกัน จะต้องไปซื้อของกัน ใส่รองเท้า ใกล้จะถึงแล้ว นี่ไง ถึงแล้ว วันนี้จะซื้ออะไรดี เข้าไปด้านในเลยก็แล้วกัน สลามเหรอ สลาม เฮ้ยลูปิก พัดลม ป๊อก โอ้ เคสเจลแอลกอฮอล์นี่ไง แอลกอฮอล์ อุ้ยน่ารัก ยางมัดผม เส้นอะไรเนี่ย ปากกาก็มี น่าจะซื้อไปเรียนได้เนาะ ปากกานี่สวยจังควงได้ง่ายจังควงได้ โอ้เคสโทรศัพท์อันนี้ ไม่ใช่นะครับผมขอใส่เคสก่อนนะครับ โอเค อันนี้เป็นเคสโทรศัพท์อุ้ยโทรศัพท์ อันนี้เป็นโทรศัพท์นะ อันนี้คือเคสโทรศัพท์หมดเลยเดี๋ยวค่อยมาสี โอ้สี36สี กิฟกับอันนี้ อุ้ยน้องแมงคำ ไหนเอ่ยแมงคำอยู่ไหนครับ ได้ ได้ตัวเมีย2ตัวผู้1นะคะ รักสามเศร้า นี่น้องแมงคำตัวเมียไม่กล้าจับกลัวมันเงียบเงียบ วันนี้ชื่ออะไรดีนะคิดไม่ออกของเยอะมากๆเลย อย่าไปหากล่องใส่ก่อน โอเคได้ที่ใส่มาแล้ว ซื้ออะไรดี เอาอันนี้1อัน ไม่เอาสีไหนดีสีเมจิ แค่12สีเอาสี36สีเลยก็แล้วกัน ใส่ลงไป ซื้อโทรศัพท์ก็แล้วกันเครื่องหนึ่ง โอเค อุ้ยเคสโทรศัพท์เอาคันไหนดี เอาอันนี้ดีกว่า น่ารักสุด เอาอันนี้ด้วย อันนี้ด้วย ไม่เอาดีกว่า เอาอันนี้ อันนี้ก็รวยเกิน เอาอันนี้ ไปเดินต่อ อันนี้เหรอ มันควงได้ง่ายไหม ถ้าควงได้ก็ โอเค ทุกคนควงได้ ซื้อไป ซื้อแบบนี้ไปด้วย ทุกอย่าง10 บาทนะคะ ขนาดโทรศัพท์ยัง10 บาทอะ นี่เส้นอันนี้ เส้นอะไรเนี่ย เอาไป เอาสีอะไรไปดี เอาสีนี้ก็แล้วกัน ชมพูดำ อุ้ย ต่อไปเจลแอลกอฮอล์น่ารัก โอเค ต่อไปเคสเจลแอลกอฮอล์ โอ้โห เอาสีชมพู เดี๋ยวแป๊บนึงนะ อันนี้มันเป็นสีชมพู งั้นเอาเคสสีชมพู ของเล่นเหรอ เอาพัดลม เอารูบิก เอาสลาม แค่นี้ก็พอแล้ว นี่ของในร้านเหลือแค่นี้ อุ้ยยังไม่พอ เราต้องกลับไปก่อน นี่ เราต้องเอาน้องแมงคาไปด้วย โอเค ทั้งหมดกี่บาทเนี่ย ปึ๊บ โอเค ซื้อเสร็จแล้ว ไปดีกว่า แล้วก็จะไปเล่นให้ทุกคนดูกันนะคะ โอเคค่ะ ถึงบ้านแล้ว นี่ ชิ้นแรกรูบิก แป๊บนึงนะ ต้องการเล่นนะ แต่เล่นได้แค่มือเดียวอะ เพราะว่าอีกมือนึงถือกล้องอยู่ทำไงดี โอเค รู้แล้ว โอเคนะ วางไว้อย่างนี้ ไหน มันต้องหาที่สูงกว่านี้ โอเค สูงพอแล้ว นี่ ลูกชิ้นแรกนะทุกคน เป็นแบบนี้ เป็นรูบิกนะ ทำเป็นรูปดอกไม้นะคะ โอเค ทำไปเรื่อยๆนะ ทำยากชิบหาย มันเริ่มฝืดแล้วตั้งแต่ของใหม่มานะคะ โอเคค่ะ ชิ้นต่อไป ชิ้นนี้เป็นพัดลม อ้าว เกือบหล่น ยัดแม่ อันนี้เป็นพัดลมนะคะ เปิดได้ แม่ค้าน่าจะชาร์จแบตมาให้แล้ว ต่อไปเคสโทรศัพท์ ด้วย เราก็จะมี3เคส3รุ่นเราก็จะมาลองให้ทุกคนดูกันนะคะ ใส่โทรศัพท์ลงไป นี่นะคะมันก็จะมีรูลายมืออย่างนี้ โอเค สวยอันนี้น่ารักอยู่ ทุกคนคะ โทรศัพท์เกิด เหตุการณ์ไม่คาดคิดค่ะ โทรศัพท์ตกค่ะ ไม่เป็นไรเอาใหม่อันนี้ก็จะเป็นโทรศัพท์นะคะ น่าจะเตะ โอเคแป๊บนึงแกะก่อน เคสนี้ชอบไหม น่าจะชอบอยู่นะสีเข้ากันอยู่แดงกับแดงเนี่ย รุ่นเดียวกันนะนี่เข้ากันมาก แดงมิกกี้เมาส์ มินนี่เมาส์น่ารัก มิกกี้อยู่กรุงเทพนะครับ ชอบอันไหนก็จะใส่ด้วยเลย นี่อันนี้อันที่3บูดมาเลยครับชอบอันไหน อันนี้อันที่3อย่าเพิ่งนะอันที่1ค่ะ อันที่2ค่ะอันที่3ค่ะ มาชิ้นต่อไป ผมขอรีวิวให้รวดเร็วนะครับคลิปจะยาวเกินไป อันนี้ก็จะเป็นเคสใส่กันนะคะอันนี้เป็นเจลแอลกอฮอล์อันนี้เป็นเคสเจลแอลกอฮอล์นะคะ อันนี้เส้นอะไรก็ไม่รู้ค่ะเส้นอะไรก็ไม่รู้ค่ะ เส้นอะไรเส้น อันนี้จะเป็นกิฟต์นะคะ โอเคค่ะ ต่อไป ก็เป็นสลามนะคะ สลาม ไหนอันนี้สลาม นี่นะคะสลามค่ะ นี่ยืดมากๆนุ่มมากเลยทุกคนเอาขาด โอเคค่ะ ไม่กดให้ดูนะครับ โอเค ไปอย่างรวดเร็วต่อไป มีกระดาษอย่างนี้ก็ต้องมีปากกาสิคะ อันนี้เป็นปากกาอันนี้ควงง่ายนะ เพราะมันเบามาก โอเคค่ะวาดรูปหัวใจอุ้ย อันนี้สวยมากแม่ โอเคอันนี้ก็ได้โอเคปากกานี้ได้ค่ะ ต่อไปปากกาซองนะคะไม่ขี้เกียจแกะ สี36สี มาค่ะแกะสี36สีกัน เอาสีแดงจะได้ระบายหัวใจ ระบายเกียรระบายนะเนี่ย โอเค ระบายหัวใจสองดวง สีหนึ่งก็จะมีสองสีนะคะ แท่งหนึ่งก็จะมีสองสีพูดง่ายๆ เมื่อกี้พูดผิดขอโทษ <sighs> เหนื่อยมากอะในการรีวิวของให้พวกขี้ยาเนี่ย โอเคนะทุกคน สำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย